3 ท่าฝึกการทรงตัวในผู้สูงอายุครับ เมื่อเราเป็นเด็กเริ่มต้นเกิดมาเราก็ต้องฝึกการทรงตัวจริงไหมครับ แต่พออายุมากขึ้นทักษะตรงนี้มันก็ค่อยๆ ลดลงไป เพราะฉะนั้นมาเริ่มต้นฝึกกันใหม่อีกครั้งหนึ่งกับ 3 ท่าง่ายๆ ในวันนี้ครับ ท่าที่ 1 คือยืนขาเดียวครับ เราจะยืนปักหลักด้วยขาข้างเดียวนะครับ ขาอีกข้างหนึ่งยกขึ้นมานะครับผมแล้วเราก็ทรงตัวได้สามารถยืดเหยียดแขนออกไปได้นะครับ พยายามยืนให้ชิดตัวกำแพง ตัวโต๊ะตัวเก้าอี้อะไรไว้ให้เรายึดจับได้ด้วยนะ เวลาที่เราจะล้มนะครับ พร้อมกับเปลี่ยนข้างในการฝึกด้วยนะครับ เราฝึกข้างละประมาณ 10 วินาทีถึง 20 วินาทีนะครับผมท่าที่2นะครับเราหาเส้นตรงเนาะแล้วเราก็เหยียบบนเส้นไว้นะครับ หลังจากนั้นเราพยายามเดินอยู่บนเส้นตรงโดยให้เท้าส้นเท้าต่อปลายเท้าแล้วก็เดินอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ใช้โฟกัสในการมองลงแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเนาะพร้อมกับการทรงตัวครับผม ท่าที่ 3 คือท่า side walk นะครับ เราจะเดินด้านข้างนั่นเองเนะก้าวเท้าออกแล้วชิดนะครับก้าวเท้าออกแล้วชิดแล้วกลับไปที่เดิม แล้วชิด ก้าวและชิดทั้ง 3 ท่านี้เราเล่นแค่ท่าละ 2 เซตนะครับ เซตละ 1 นาทีเนาะทำทุกๆวันได้เราใช้เวลาแค่ 6 นาทีต่อวันเท่านั้นในการฝึกและพัฒนาความสามารถในการทรงตัวของเราให้กลับมาเหมือนเดิมอีกครั้งนะครับผม และอย่าลืมเอาไปฝึกกันนะ